เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายการ Happy นะ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะ น้องๆก็น่าจะเลิกเรียนกันพอดีที่จะมาดูคลิปนี้นะฮะ ก็พี่บอกได้เลยว่า ID ที่พี่ฟาร์มเนี่ยพี่แจกในคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็รอดูรหัสได้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มไก่ตันโดยเฉพาะนะครับ ที่เอามาให้น้องๆกันนะครับ ก็ทั้งสคริปต์ทั้งรหัสเนาะ ไปเดี๋ยวรับชมกันเลยเนาะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ย พี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ ไปเรียนเครียดหรือเปล่า <laughs> ก็โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไป Let's go อันดับแรกนะครับ เอาสคริปต์มา run กันเลย เดี๋ยวพี่จะมารีวิวสคริปต์ก่อนนะครับ เป็นสคริปต์ฟรีเนาะ ไม่ต้องหา key ด้วยนะครับ แล้วก็ ID นะพี่ก็จะเอามาแจกด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จะฟาร์มไปเลเวลถึงเท่าไหร่ใครทันใครได้นะครับทุกคน คือเชื่อมต่ออีเมลกับเบอร์โทรไว้เลยเนาะ เผื่อแบบอาจจะดึงรหัสไปทันเนาะ โอเค เรากดมาที่หน้าเมมนะครับ อันแรก ก็เรามาเลือกหมัดนะครับ โอเค เลือกหมัดไปเลย หลังจากนั้นก็เลือกเป็นอันแรกนะครับ อันนี้ก็โหมดฟาร์มอันแรกนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปเปิดตั้งค่าอัพ stat อัตโนมัติแป๊บ เดี๋ยวหาก่อน อันนี้เป็นฟังก์ชันอะไรวะ ฟังก์ชัน อ๋อ ทำตีบุงตีบอสอะไรนั่นแหละนะครับ ฟังก์ชันนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้เผ่า V4 สามารถทำได้นะ ต้องไป World 3นั่นเอง อ่ะ ผมจะเปิดอัพค่าหมัดไว้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่โค้ด ESP กันนะฮะ ใครที่เอารหัสนี้ไปนะครับ ก็โค้ดเหลือเนี่ย น้องๆก็สามารถไปนั่งฟาร์มต่อได้เลยเนาะ เดี๋ยวขอใส่โค้ด ESP ก่อนนะครับทุกคน ไหนวะ หาไม่เจอ อันนี้เป็น setting ต่างๆ นี่แหละน่าจะแถวๆเนี้ยโอ้นี่ไงเจอละ นี่นะครับ กดโค้ดนี่เลย โอเค คลิกไปหนึ่งรอบขึ้นไหมโอ้ยขึ้นมาแล้ว2 ชั่วโมง กดใส่ไปอีก3 ชั่วโมง โอ้4 ชั่วโมงแล้ว <laughs> มี4 ชั่วโมงนะทุกคน ESP คูณ2นะครับเลเวลนะ มา เดี๋ยวผมจะเปิดฟาร์มเลยแล้วกันนะครับ มาดูกันว่ามันจะลื่นไหมครับ เนาะไป let's go โอเค มา เหมือนจะลังเล่า quest เนาะทำไมผมรู้สึกมัน lag ๆวะ <coughs> อันนี้ผมเลือกเป็นการโจมตีรอบตัวเนาะ เดี๋ยวค่อยไปตั้งค่าตีบนหัวแล้วกันเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ผมรู้สึกมันหน่วงๆว่ะ ทำไมมัน lag วะ เฮ้ย level up รัวเลย lag ก็ lag เซิร์ฟนี้โคตร lag เลยทุกคน คือ lag มากอะเซิร์ฟเนี่ย อย่าง lag อะ โอเค ผมทำหน้าจอเต็มดีกว่าเพิ่มแสงนิดนึง มันแสงมันน้อยเกินไป โอ้โห กูรู้แล้วต้นเหตุ โอ้โห ผลหิมะ โคตรแหลกเลยทุกคน โอเค เมื่อกี้มันผลหิมะนะครับ ผมก็เลยออกเซิร์ฟเข้าใหม่นะครับ ผมว่าน่าจะเกี่ยวที่เซิร์ฟด้วยนะครับ มันก็เลย lag แล้วก็เปิด auto farm ไปตามปกติเนาะ โอเค ไปครับทุกคน มา ตอนนี้ผมฟาร์มถึงเกาะลิงแล้ว น่าจะเลเวลประมาณ 10 ไม่ก็ 20 ประมาณนั้นแหละ โอ้โห ผมยิ่งไปตั้งค่ายมันตีใต้ดิน <laughs> หนักกว่าเดิมอีก เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่านะครับ ตรงไหนคือตีข้างล่างวะ บนหัวอันไหนวะเนี่ย โอเค อันนี้ น่าจะใช่นะครับ นี่ใช่ด้วยนะฮะ โอเค ผมเลเวล 15 แล้วนะ เรามาดูกันว่าผมจะฟาร์มถึงเลเวลเท่าไหร่ รถก็เยอะๆสักเหลือเกิน มันก็เร็วอยู่นะ ไม่ใช่เล่นๆนะทุกคนทำไปเล่นไป แต่คนไม่ค่อยนิยมทำอ่ะช่วงนี้ ตลาดเกม Blox Fruits มันตกมากนะครับทุกคน คือมีก็มีแต่เล่นแบบปกติอะไรเนาะ แต่ค่า map Blox Fruits อัปเดตเนี่ยผมบอกเลยว่าสคริปต์วงการสคริปต์นี่น่าจะกลับมาเนาะ เพราะว่า map Blox Fruits ไม่อัปเดตมานานแล้วนะครับ คือนานมากๆอ่ะ หรือว่า16แล้วเนาะ ก็รอ Blox Fruits อัปเดตนะครับทุกคนก็จะได้มีอะไรใหม่ๆมาทำบ้างนะครับ แล้วก็คนทำสคริปต์ก็จะได้มีกำลังใจในการกลับมาทำสคริปต์เช่นเคยนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับมันเกี่ยวกับตัวพวกผมด้วยนะครับ ที่เป็นคนแจกสคริปต์เนาะ ก็จะได้มีคนดูเยอะขึ้นนะ คือช่วงนี้ map Blox Fruits มันไม่อัปเดตมาหลายเดือนแล้วอะ <laughs> คือมันเงียบเกินไปอะโอเคเลเวล22 23ต้องประมาณ30มั้งทุกคน ผมว่าน่าจะไปเกาะบากี้ได้ <coughs> เมื่อไหร่ Blox Fruits จะอัปเดต ผู้สร้างครับ เหมือนผู้สร้างมันกำลังแบบว่าปรับโมเดลทั้งดาบทั้งอะไรนะครับ เหมือนจะไม่ใช่เกม คิง <laughs> ไปคิงได้ไง เหมือนจะไม่ใช่เกม Blox Fruits แล้วนะครับ เหมือนจะเป็นเกมแนวMMORPG แบบว่าในมือถืออะทุกคน เหมือนแบบดาบก็เหมือนแบบพวกใน Sword Art Online ประมาณนั้นอะคือมันเหมือนมันจะปรับโมเดลตรงนี้นะทุกคนมันก็เลยต้องใช้เวลานะทุกคน มันก็เลยไม่อัปเดตสักทีเนาะเขาก็น่าจะแก้ทั้งโมเดลดาบทุกอย่างเนาะ จากดาบแบบว่าโซโลแบบเนี้ย แต่ละเล่มก็จะเหมือนดาบในยุคประเทศจีนอะไรแบบเนี้ย สมัยโอดะอะไรประมาณเนี้ย <laughs> น่าจะประมาณนั้นแหละผมว่า เพราะว่าโมเดลมันก็ปล่อยออกมาแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้กูเลเวลเท่าไหร่แล้ววะมัวแต่คุยโอ้จบแล้ว ผมคิดอยากเล่น Minecraft ยังเลยทุกคนผมว่าผมเบื่อBlox Fruits เหมือนกันว่ะอยากไปเล่น Minecraft อะทำเป็นซีรีส์อะ โอเคเลเวล28แล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็จะ30แล้ว ผมอยากเล่น Minecraft ทุกคนคิดว่าไงให้ผมแบบว่า โหลด Minecraft มาเล่นไหม <laughs> เล่นเป็นซีรีส์โง่ๆสักเกมหนึ่ง ความชำนาญเลเวล23มันเป็นความชำนาญของหมัด ตั้งแต่ที่เล่นมาคือแม่งไม่เห็นหมัดเริ่มต้นแบบ เลเวล600เลย มันมีไหมทุกคน มันหมัดเริ่มต้นไม่สามารถแบบกลับไปเอาได้ด้วย โอเคทุกคนตอนนี้ก็30แล้วนะครับจะไปเกาะบากี้ละ เซิร์ฟนี้แม่งก็หน่วงชิบหายเลย อย่างหน่วงอะทุกคน เกาะบากี้เนาะผมน่าจะฟาร์มประมาณสัก40ก็ให้ทุกคนไปนั่งฟาร์มเอาแล้วกันเนาะ ใครไปใครได้เนาะ โอเคกำลังรับ quest แต่ว่าค่ายนี้แม่งรับ quest โคตรนานอะผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ หรืออาจจะเป็นเพราะเซิร์ฟมัน lag ด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ นั่นไงไปเปิด ดู damage มันก็เลย lag เดี๋ยวผมขอปิดแป๊บหนึ่งนะ ผมเปิดดู damage นะทุกคน นี่ไงภาพก็ปรับทันแล้วโอ้ แสดงว่าผมต้องเอา ตัวรันลื่นมาเล่นวะ มัน lag มากเลย งั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสให้นะครับทุกคนก็รหัสนี้นะครับใครได้เนี่ยก็รีบไป login อีเมลใส่นะครับเชื่อมอีเมลกับเบอร์โทรเนาะ แล้วก็เปลี่ยนรหัสให้เรียบร้อยด้วยนะครับเดี๋ยวคนอื่นจะเข้าเนาะ ก็ใครไว้ใครได้เนาะผมก็ไม่รู้ว่าจะแจกยังไงเหมือนกันเนาะ โอเคนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวสักพักก็จะจบคลิปแล้วแหละไม่มีอะไรมาก โอเคผมว่าน่าจะพอละ ตอนนี้มันเลเวลเท่าไหร่วะประมาณเกือบ40อะครับรหัสเนี้ย ก็ยังไงก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองด้วยนะครับ งั้นคลิปนี้พี่ขอไปแล้วนะครับบ๊ายบายทุกคน